อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ ดูฮะ เลยไปถ่ายทำแถวทุ่งนาไม่ได้นะครับ แต่ข้างหลังก็เป็นทุ่งนานี่แหละฮะ ถ่ายทำกันหน้าร้านแล้วครับ ง่ายๆดีนะครับ ลูกค้าที่เห็นก็จะได้เชื่อมั่นด้วยนะฮะ วันนี้นะครับ มาชมกันนะครับกับ ตัวแรงในตำนานอีกตัวหนึ่งของค่าย Honda นะครับ หรือว่าค่ายปีกนกนะครับ เรียกได้ว่ามากันแบบ อุ่นๆอยู่เลยนะครับนี่ เครื่องยังร้อนอยู่เลยครับ ใหม่สดซิงๆเลยครับคันนี้ Nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ นะครับ เครื่องดีมากครับ มีเล่มให้นะครับ คันนี้ เสียอย่างเดียวนะครับ ภาษีขาดแล้วนะครับ มีเล่มให้อย่างเดียว แต่เครื่องบอกเลยว่า จัดจ้านครับ เครื่องดีมากครับ เดี๋ยวรอชมคลิปเสียงนะครับ แต่ว่าอะไรเดิมหมดเลยนะครับ มีครบ นะครับ มีครบเรียกได้ว่าครบคันเลยนะครับ ล้อเดิม จานเดิม เบรกเดิม ปุ่มออฟรันใช้ได้นะครับ ระบบไฟครบนะครับ วัดรอบเรือนไมล์ระบบไฟออกครบนะครับ ราคาอาจจะเห็นไปแวบๆแล้วนะฮะตะกี้ นะครับ แต่นี้ผมตั้งไว้ที่ นี่นะครับ แต่เดี๋ยวมาชมราคาชาว YouTube กันนะครับ ที่ติดกดไลค์กดติดตามผมอยู่แล้วนะครับ หรือว่ากำลังรับชมนะครับ ก็เอาใจเป็นพิเศษแน่นอนครับ ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับ แพงกว่านี้แน่นอนครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ถูกกว่านี้อยู่แล้วครับ ตัวนี้นะครับมาเอาใจสาวก Nsr กันนะครับ สีสันนี้บอกได้เลยว่า ใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ดูถังครับ ไม่มีรอยบุบครับ สีสันใหม่เลยนะครับคันนี้ ยาง อีกนานเลยครับ ดูฮะ ดูร่อง ยางใหม่แม็ก เดิม ท่อเดิม Nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ สวยจริงๆครับคันนี้ ดูรูปโฉมนะฮะ วาวเปิดโลกเปลี่ยนเลยนะฮะคันนี้ แรงจัดจ้านนะครับ สำหรับท่านที่เป็นสาวกอยู่แล้วเอาไปแต่งเติมนี่โอ้โห สองร้อยนี่ไม่น่าจะพลาดนะครับ แต่ต้องดัดแปลงเอาเองนะครับ <laughs> สวยสดงดงามครับคันนี้ เดี๋ยวลองชมเสียงเครื่องกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ดูรูปโฉมดูหน้าตา สีสันไปก่อนนะครับ มองไกลๆยิ่งสวยครับคันนี้ ดูฮะ ทรงมันให้ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดูก่อนนะครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ครับ ลองมาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ นิ่งๆเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์ ขับขี่ได้อย่างแน่นอนครับ ราคานะครับ เอาใจสาวก สองที นะครับ ยุค เก้าสิบ ครับ เปิดไปเลยครับ ลดจากป้ายไปเลยครับ หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ส่งพิกัดมาครับ สามารถส่งได้ทั่วไทยเลยครับ Nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอ ตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Nsr คันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่าน อาจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆ รถเด็ดๆ รถที่ถูกใจอาจจะเป็นของท่านสักคันหนึ่งนะครับ กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่า สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ